นี่คือนักสู้สาวจากออสเตรเลียที่พูดไทยชัดแจ๋วครับเซเลสแฮนเซนครับ ตอนนั้นนี่อายุ ยี่สิบหก ปีครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร อยู่ในเมืองไทยต่อยมวยไทยมาแล้วแทบทุกรายการครับ จัดเป็นหน้าเดิมๆ หน้าประจำแหมมีส่งจูบซะด้วยครับ
วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับรถถังออสเตรเลียเจอกับรถถังเมืองนนท์ครับ นี่คือขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับ เจ้าของฉายารถถังเมืองนนท์ นักสู้วัยใสวัยทีนเอจสิบห้าปีเท่านั้นเองครับ
ร้อยหกสิบกับร้อยหกสิบห้าครับ ขวัญข้าวเตี้ยกว่าห้าเซนติเมตรห้าสิบสามกิโลกรัมสิบห้า ยี่สิบหกครับต่างกันอยู่สิบเอ็ดปีครับ ขวัญข้าวชนะยี่สิบแพ้สิบครับขณะที่เซเลสนี่ชนะสิบแปดแพ้แปดครับ เซเลสนี่มาเหมือนแบบเป็น robot เลยนะครับเป็นเครื่องจักรเลยครับทื่อๆครับ
ในขณะที่ขวัญข้าวก็เป็นมวย fighter เดินหน้าเข้าหาแบบนี้นะครับต่อยขวาแล้วเจอกันในรูปแบบ Muay Hardcore ซะด้วยมันแน่ครับ
โอ้โห
อืมบวกคนละมัด
แหมบวกกันแต่หัววันเลยครับ
โอ้โหลองของร้อนวิชากันทั้งคู่ครับต่อยขวาไปครับแหม่เซเลสนี่ต่อยลำตัวเตะขวามาเกี่ยวไว้
หนึ่งสองโอ้สวยครับขวัญข้าว บนสลับล่างมีงัดศอกอ้าวจิ้มซ้ายสับศอก ศอกอีก โอ้เซเลสตั้งรับยังไงครับ โอ้มาเร็วมาแรงเหลือเกินครับขวัญข้าว
เซเลสนี่แกเป็นมวยวงในนะครับพยายามจะเดินหน้าคว้าคอแต่ขวัญข้าวไม่ยอมให้คว้าครับมีออกอาวุธโต้ตลอดครับมาแล้วครับหมัดซ้ายศอกขวาดันจากมุมสู่มุมเลยครับศอกขวางัดเข้าไปตอนนี้ต้องป้องปิดอย่างเดียวเลยครับ
โอ้โห เสียวจะแตกเอานะครับเซเลส
โอ้โหต่อยลำตัวเข่าซ้าย
โอ้ยกแรกนี่ดุจริงครับสาวนนท์ครับ โอ้งัดดูดูแกปักศอกครับ ศอกอีกอ่ะติดท่อนแขนเอาเซเลสพยายามจะตั้งศอกสู้เจอเข่า โอ้โหปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบนครับเซเลส
โอ้กว่าจะหาคอเจอล็อกไว้ก็ตีไม่ได้ครับเซเลสขวัญข้าวไม่ยอมให้ตีฟรีๆ เดินเข้ามาครับปักศอกเลยครับขวัญข้าวเซเลสเดินไปจิ้มขวาลำตัว ขยับไปครับเจอศอกของขวัญข้าวครับวันนี้เตรียมศอกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยครับ รับการบุกของเซเลสครับหมัดขวามา อืมแข้งขวาแลกกับศอกเข่าตาม ฟันศอกขวาดันหน้าแทงโอ้โหโหชุดนี้
สวยจะแจ้งเลยครับ ศอกอีกเอาศอกหมัด ค้ำแล้วอืมค้ำค้ำแล้วจะฟันไม่ถึงครับเซเลสดึงได้ครับ
โอ้โหต้องถอยครับเซเลสต้องถอยครับ ขวัญข้าวเชื้อเชิญครับบอกต่อยมาพี่
โอ้
เสียบเข่าเสียบ อือหือขวัญข้าวชิงจังหวะดีกว่าครับเซเลสยังไม่มีจังหวะตีเข่าแบบจะๆเลยนะครับตอนนี้
ปักศอกอีกแล้วศอกอีกแล้วครับ ค้ำค้ำค้ำเสียบอ้าวเซเลสสู้ครับ คือวงในเนี่ยเซเลสยังถือว่าแข็งแรงอยู่นะครับ โอ้โดนหมัดอีก
โอ้โหถ้าขวัญข้าวไม่หมดนี่มันแน่ครับวันนี้เอาเริ่มมาแล้วครับเข่าของเซเลสครับ
อ้าวอ้าว ยังอยู่อ้าวโดนหมัดเซเลสเหมือนกันอ้าวซ้ายสวนครับ โอ้โหเกือบสามนาทีนี่ยังไม่หยุดกันเลยนะ <laughs> คู่นี้ครับ
มวยหญิงนะครับนี่ย้ำว่าคือมวยหญิงครับออกอาวุธกันแบบนี้ครับต
โอ้โห
ี
คนละไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งแล้วครับแบบนี้ครับ
ต่อยขวามาครับรวบไว้หมดยกซะก่อน
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับโอ้ย โอ้โหทุ่มสุดๆจริงครับขวัญข้าวเดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับนี่ครับจังหวะบวกกัน
นี่ขวัญข้าวโดนนะครับหมัดขวาเต็มๆ
เซเลสเจอศอกเนี่ยครับสองทีดีว่าติดบล็อกนะครับ
นี่ฟันศอกไปยังติดบล็อกนะครับแต่ว่าเข่านี่เต็มๆหน้าท้อง
อุ้ยยัดไส้ครับ เซเลสก็พยายามจะสู้เข่าโอ้หมัดนี้ปลายปลายมาครับเซเลส ยกที่สองนะครับเริ่มต้นขึ้นครับดูเรี่ยวแรงขวัญข้าวด้วยครับว่าเป็นอย่างไรครับยกแรกนี่บุกแหลกจริงครับ
โอ้เรื่องราวเหมือนเดิมครับแลกหมัดแลกอาวุธกันเหมือนเดิมครับคนนึงมีหมัดคนนึงมีแข้ง ต่อยขวาลำตัวครับเซเลสพยายามจะมุดเข้าไปวงในครับโอ้โหแต่ว่ายังฝ่าหมัดของขวัญข้าวเข้าไปไม่ได้ครับ ต่อยขวา
โอ้โห
โอ้โห
อาวุธขวัญข้าวเนี่ยดูจะแม่นยำและเข้าเป้าได้ชัดเจนกว่าโอ้โหศอกอีก ศอกศอกหมัด โอ้โห โอ้เซเลสจะเอายังไงดีครับ
โอ้นี่โดนคนเดียวมารวมๆเกือบครึ่งนาทีนะครับเซเลสครับ
เดินเข้าไปทื่อๆก็โดนสิครับ
อ่ะยังเดินครับยังไม่เข็ดยังไม่เจ็บ ต่อยขวา โอ้โห
โอ้ ย
แม่ปั๊มแบบประทับตาเลยครับลูกนี้ ต่อยขวาลำตัว โอ้เซเลสจะไปมัวเอาแต่วงในนี่ไม่ได้เลยครับลงทุนเยอะไปเลยครับ ขยับเข้ามาครับเจอศอกอีกแล้ว แม่ขวัญข้าวไม่มียอมให้คล้องง่ายๆครับ
เล็งไว้ก่อนครับเล็งไว้ก่อนเซเลสง้างโอ้ยวืดครับ
ปักศอก ต่อยขวาลำตัว
โอ้เซเลสทำตัวเหมือนเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่ให้ขวัญข้าวได้ทดลองเลยครับ เข้ามาไม่มีอาวุธนำครับ โอ้เลือกเอาเลยครับขวัญข้าวจะหมัดจะศอกจะเข่าก็มีครับ โอ้โหโดนเข่าเข้าไปอีก
นานๆจะดันเข้าเชือกครับก็ยังตีไม่ถนัดนะครับเซเลสซันเซน
โอ้หน้าตานี่เหยเกครับเซเลสครับ
แต่ยังสู้ครับ อยู่ที่ขวัญข้าวครับตอนนี้หมดแล้วยังครับเริ่มจะเบาลงแล้วครับอาวุธครับ
หาลงด้วยนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายครับอ่ะ
โอ้โหก็ยังว่าครับต่อยมาแทบจะทั้งยกโดนหมัดขวาเซเลสครับ
อ่ะเซเลสครับต้องต้องเร่งขึ้นมาแล้วล่ะครับ โอ้ยังเจอหมัดขวัญข้าวอีก
โอ้ขาตายเมื่อไหร่นี่เสร็จนะครับขวัญข้าวครับ เริ่มจะมาแล้วครับเซเลสครับต่อยขวาขวัญข้าวยังมีสวนต่อยขวาลำตัว งัดศอกขวา อือหือยังตีไม่ถึงครับเซเลสเจอเข่าขวัญข้าว
ค้ำแล้วเสียบ ที่นี่ครับจังหวะเข่าของเซเลสที่ยังทำอะไรขวัญข้าวไม่ได้ครับ
อาจจะแต่งตัวนานไปนิดนึงครับ
โอ้มีงัดศอกอีก หมัดหนึ่งสอง งัดศอกโอ้เซเลส
แม่ยังสู้ครับยิ่งเดินยิ่งโดนยิ่งโดนยิ่งเดิน
โอ้เดินอะไรทื่อขนาดนี้ครับ โอ้อาวุธนำไม่มีเลยครับเซเลส
อืม
หรือว่าจะหลอกให้ขวัญข้าวจนเหนื่อยก่อนครับ
โอ้โหแต่หลอกแบบนี้เจ็บตัวครับลงทุนเยอะเกิน
โอ้โห โอ้ขวัญข้าวเองก็เริ่มเป่าปากแล้วเหมือนกันนะครับ
หมดยกครับ โอ้โห สงครามกำปั้นอย่างแท้จริงครับคู่นี้
เดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับ ศอกนี่ติดนวมนะครับ ต่อยลำตัวโอ้ยเต็มเต็มครับหมัดขวาลำตัวครับ
แต่ไม่เป็นไรครับ นี่ปักศอกขวา ต่อยอ่ะศอกขวาอีกครับต่อยขวาแล้วหยุดได้ไหม ตามที่เห็นนี่แหละครับ
โอ้โหกระทุ้งเข่าตัวโยนนี่เจอศอกสวนนี่ครับ เสียบเข้าไปครับ หวดพับนอกครับโอ้โหเซเลสครับ เซเลสบุญรับจริงๆครับวันนี้ครับ ยกสามครับ
โอ้สองยกที่ผ่านมานี้ออกอาวุธกันคนละไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับร้อยครั้งเลยครับนับรวมกันต่อยซ้ายลำตัวครับขวัญข้าวยับซ้าย เตะซ้ายฮุกซ้ายไม่ยอมให้เซเลสเข้ามาถึงตัวครับ
โอ้โหโดนศอกอีก หมัดลำตัวโอ้เซเลสแก ลงทุนเยอะครับแต่ยังไม่ได้ผลตอบแทนเลยครับ
นี่แหละขวัญข้าวไม่ได้ถอยนะครับหมุนออกไปด้านข้างครับโอ้ตอนนี้เลือดกำเดามาแล้วครับเซเลสครับ
โอ้ย ทะลักแล้วล่ะครับ ก็ไม่ทะลักได้ยังไงล่ะครับโอ้โหโดนแต่ละที
โอ้โห เตะซ้าย
หมัดหนึ่งสอง งัดศอกอีก แข้งขวาโอ้ยเซเลสใส่หมวกกันน็อกเข้าไปแบบนี้ก็โดนสิครับ
แค่ทำแค่ยกกาแล้วก็เดินเข้ามาจริงๆนะครับเซเลสครับกาไปคล้องวงในแต่ว่ายังไม่ได้คล้องเลยครับอวมซะก่อนเตะขวาไปอีกครับขวัญข้าว หนึ่งสองสาม
โอ้ยเลือดนี่ไหลลงปากแล้วครับเซเลส หนึ่งสองงัดศอก
ก็โดนสักขนาดนี้ครับทั้งหมัดทั้งศอกครับ ต่อยขวาลำตัวเตะซ้ายฮุกซ้ายเตะขวา
โอ้ความสิ่งหนึ่งที่ต้องสิ่งเดียวเลยครับที่จะชื่นชมเซเลสวันนี้ก็ได้ก็คือความทรหดอดทนนี่แหละครับ
ไม่มีแม้แต่จะชะงักไม่มีแม้แต่จะพังงะออกไปนะครับเซเลส
โอ้ข้อดีข้อเดียวเลยครับตรงการออกอาวุธที่ดูเสื้อก็เห็นนะครับ โอ้กรรมการบอกต้องให้แพทย์ดูหน่อยครับเช็ดเลือดก่อนครับ โอ้หมอขึ้นมาครับดั้งจมูกเป็นไงครับไม่ไหวครับดั้งหักหรือเปล่าครับ สาวเมืองนนท์นั้นโก้จริงๆครับ
วันนี้เรียกว่าถล่มแหลกจริงๆครับขวัญข้าวพอเมืองเพชร คือเซเลสเองก็ดีนะครับเพียงแต่ว่า เธอทานความแข็งแกร่งของขวัญข้าวไม่ไหวจริงๆ ดูภาพช้านะครับฮุกซ้ายเข่าขวาเต็มๆ
แล้วดู หวดเข้าไปพับนอกเนี่ยครับ หวดลำตัวครับ
โอ้ล่างกลางบนนี่ครบถ้วนครับวันนี้
โอ้โหโดนทุกจุดนะครับเซเลสและท้ายที่สุดครับนี่ครับงัดศอกไปงัดศอกมาจมูกมันผิดรูปอะครับ หมอบอกอย่าดีกว่าครับเดี๋ยวไม่สวย ครับ
And your winner by way of technical knockout, Red Corner.
ชนะ ทีเค โอ ครับ Technical Knockout ในยกที่สามครับขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับรถถังเมืองนนท์ครับ แหมวันนี้สวย